กราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรัก อยู่กับผมหมอลำซิ่งดินดวง <laughs> พูดมั่ว โอ้ เขาได้อะไรมา ดูหน่อย ได้ไหม
สามสิกิน
ฮะ
สามสิกิน
อะไร
กุ้ง
ได้แค่เนี้ย
จะเอาขนาดไหน
ถูกหลังเดียว
ถูกตรงไหน
เอา
ก็แค่ขา
มันได้กุ้งเลย
ไม่ได้ไปเรียนมัน ได้เยอะอยู่ ได้หลังเดียว
กุ้งมันตัวเล็ก หลังเดียวที่ไหนก็ได้ทุกหลังเลย แต่มันน้อย
ไปยกสายเอาให้มืดๆ ไปยก มันออกหมดกุ้ง
เอ้า แล้วพี่ไม่พาลูกไป
เก็บพอ
กุ้งเต็มเลย
เก็บกุ้ง
บ้า ใช่เลย อันนี้เขาเรียกกุ้งลายนะครับ เนี่ย เย้ กระโดดเร็วจัง นี่ ดู ตัวนี้ ตัวใหญ่
นี่ทำไมนี่หักอ่ะ นี่
หัก เองทำอะไรไงหัก ทำกับข้าวคนเดียวอะไรคนเดียววะ จะโทษคนอื่นว่างั้น
ก็มันผุหมดแล้วเนาะลูก เอาแล้วจะทำยังไง เอาอะไรมาใส่
จะโทษคนอื่นว่าคนอื่นทำหัก แต่ตัวเองทำกับข้าวคนเดียว เอ้ย มีการเก็บกุ้งครับ ได้มาก็ต้องเก็บ ตักน้ำมาใส่ดิ เดี๋ยว น้ำมา ไม่ว่างเดี๋ยวไม่เก็บให้เลย <laughs> รู้ว่าผสมกันนะให้ตักน้ำมาใส่จะได้เก็บง่าย เก็บอย่างนี้เก็บยาก ครับเก็บอย่างเงี้ยเก็บง่ายครับตักน้ำใส่ รวดเร็ว
ไม่ได้นี่เล็ก
ตัวนี้ใหญ่เริ่มทึ่มนะ ลูกปลาซิวครับ นี่ปลาซิว ฝนตกแต่เช้าครับวันนี้ กบร้องแต่เช้าเลย ช่วงนี้ก็สถานการณ์ก็ ยังกึ่งกลางอยู่นะครับ ยังไม่ ชัดเจนครับ ก็อยู่บ้านตามเคย วันจันทร์ครับจะได้ไปทำงานอยู่ที่ไหนคอย ดูนะครับว่าผมจะไปไหน ช่วงนี้ต้องหางานทำครับ ไม่ทำไม่ได้ งวดรถงวดราครับ ต้องทำ อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ ภาระเรามี ส่วนโซนบ้านกรวดยังไม่ได้ไปหรอกครับ ไปง่ายหรอก เรื่องยังไม่จบครับ มีงานอยู่นี่ทำอยู่นี่ก่อนครับ ถ้าฝั่งโน้นมีงานผมก็ไปเหมือนเดิมครับ ผมไม่ไปไหนหรอก ไปฝั่งโน้นเหมือนเดิม แต่ช่วงนี้ไม่มีงานนะครับ ก็เลยทำฝั่งนี้ไปก่อน ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ